ประเทศเดียวในโลกที่ห้ามหย่าร้าง และเป็นประเทศที่ชอบสีเขียวมาก กระทั่งหมวกก็ยังเป็นสีเขียว ในประเทศจีน การสวมหมวกสีเขียว เป็นคำแสลงที่มีความหมายว่าถูกสวม เมียมีชู้ ทุกคนใช้ชีวิตแบบชิลๆ ที่นี่ก็คือประเทศไอร์แลนด์นั่นเอง ตั้งอยู่ทางตะวันตกของทวีปยุโรป ทิศตะวันตกของเกาะไอร์แลนด์ มีพรมแดนติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทิศตะวันออกติดกับทะเลไอริช ซึ่งขั้นกลางระหว่างไอร์แลนด์กับสหราชอาณาจักร เกาะนี้มีประชากร 5 ล้านกว่าคน ยังน้อยกว่าประชากรของกรุงเทพเสียอีก สีเขียวเป็นสีประจำชาติของไอร์แลนด์ ธงชาติเป็นสีเขียว ดอกไม้ประจำชาติก็เป็นสีเขียว วันเซนต์แพทริก เป็นวันชาติของไอร์แลนด์ ผู้คนจะแต่งตัวเป็นโคลเวอร์สีเขียว ไอร์แลนด์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งความรักที่โรแมนติกที่สุด เนื่องจากเคยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ออกกฎหมายไม่อนุญาตให้มีการหย่าร้าง แม้ว่ากฎหมายนี้ปัจจุบันจะถูกยกเลิกไปแล้วก็ตาม แต่เวลาไปจดทะเบียนสมรส จะต้องเลือกด้วยว่าจะใช้ระยะเวลาในการอยู่ด้วยกันกี่ปี ถ้ายิ่งระยะเวลายิ่งสั้นเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายในการจดทะเบียนสมรสก็ยิ่งแพงขึ้นเช่นกัน ถ้าจดทะเบียนอยู่ด้วยกันแค่1ปี ต้องเสียค่าจดทะเบียนมากกว่า 2,000 ยูโร เท่ากับเงินไทยประมาณเกือบ 100,000 บาท แต่หากคุณจดแบบ 100 ปี คุณก็เพียงจ่ายแค่ 0.5 ยูโร หรือประมาณ 20 บาทเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าหากไม่รักกันจริงแล้ว จะไม่มีคู่ไหนกล้าจดทะเบียนสมรสเลย ทำให้อัตราการหย่าร้างในไอร์แลนด์ยังคงต่ำที่สุดในโลก ไม่เพียงเท่านั้น สวัสดิการสังคมของไอร์แลนด์ยังติดอันดับต้นๆของโลก GDP ต่อคนมากกว่า 600,000 รองจากลักเซมเบิร์ก ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลก ราคาสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตถูกมาก เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 70 ปี จะได้รับเบี้ยเลี้ยงการสนับสนุนจากรัฐบาลไอร์แลนด์ ถ้าหากตกงานไม่เพียงแต่จะได้รับเงินช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ แต่ยังได้รับโบนัส2เท่าในวันคริสต์มาสอีกด้วย ฉะนั้นถึงแม้จะตกงานก็ไม่จำเป็นต้องเครียด หรือถ้ามีงานทำก็ไม่ต้องทำโอที โดยปกติแล้วเมื่อถึงเวลา5 โมงเย็นก็เลิกงานได้แล้ว ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและมีความสุขมาก บางครั้งยังได้ใช้เวลาว่างไปเลี้ยงห่านฟ้าที่ทะเลสาบ มีคำเปรียบเปรยว่า ในขณะที่ชาวยุโรปกังวลเกี่ยวกับนักโทษที่กำลังหลบหนี แต่ชาวไอร์แลนด์กลับกังวลและตามหานกเพนกวินตัวน้อยที่หายไปแทน ประเทศอิสระเสรีแบบนี้ สนใจลองไปสัมผัสสักครั้งไหม เพิ่มความรู้ เติมความสุขไปกับเรา ช่วงการท่องเที่ยว